สวัสดีนะฮะพบกับรายการ Chris Kung Minecraft tv อีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ที่ปราสาท Fap Kingdom นะครับ โอเค นี่ก็เป็นระบบ Redstone ที่ผมเพิ่งทำตะกี้นะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากนะ นะ อุ้ย เราออกแบบวิธีอย่างนี้ดีกว่านะ ไม่งั้นระบบมันจะสับสนนะ แบบ Assassin โอ้ยเจ็บเลย นี่ก็เป็นปราสาทของผมนะ ที่สร้างมาแล้วก็ใช้เวลาหลายวันนะ เนื่องจากมีเกียร์นะ ก็อะไรเนี่ย เนื่องจากมีเกียร์นะฮะ ก็อย่างที่เห็นนะฮะ ว่าจะสร้างอะไรเยอะแยะ นี่ก็เครื่องหนีบชีวิตนะ
User in your channel timed out.
อย่างนี้นะฮะ โอ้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 ชิบหายแล้วชิบหายแล้วโอเคนะ โปะบล็อกให้เขาเหมือนเดิมนะโอเค แล้วไอ้เครื่องดนตรีที่ผมนะฮะของผมมันแล่นเองได้นะฮะ มันก็แล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ <laughs> อ่าฮะ ก็ระบบนี้ก็ขี้เกียจอธิบายนะ มันยุ่งยากมาก นี่ก็เป็นภาษานะฮะ ก็อย่างที่เห็นนะ ใช้เวลาหลายวันมากนะฮะ แล้วก็สิ้นเปลืองงบประมาณนะฮะ จนตอนนี้มีตังเหลือแค่หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นหนึ่งพันห้าสิบเจ็ดบาท จากสี่แสนบาท เอ้ย สี่ล้านบาทนะ ก็ นี่ก็เป็นทางเข้านะ นี่ก็เป็นสวน เอ้ย โอ้ เต็มเต็มนะ อ้าว เฮ้ย เออ ลืมรหัสอีกนะ เจ้าของลืมรหัสเอง ก็อย่างที่เห็นนะ ว่าปราสาทนี้ก็ใช้เวลาหลายวันนะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ภูมิใจตาอะไรอย่างนั้นนะฮะ ไม่ ไม่รู้นะฮะ ก็ เออ ถ้าใครอยากคิดว่าไงก็เรื่องของเขาแล้วกัน เพราะผมก็ไม่รู้ว่าที่สร้างเนี่ยมันสวยหรือว่าไม่สวยนะฮะ ก็ อืม เพลงมันลั่น อันนี้ก็เป็นเก้าอี้พระราชานะฮะ ตั้งแม่ง เอาเฮ้ย ปึกปึก โอเคนะ ก็อย่างที่เห็นนะ นี่ก็จะเป็นทางขึ้นไปข้างบนหลังคานะ ก็จะเป็นบันได ส่วนอันนี้ก็เป็นป้ายกากๆนะ เพื่อนผมแม่งทำอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ก็ห้องใต้บันไดนะ ไว้เก็บของแต่ก็ไม่มีของให้เก็บสักที <laughs> ผมไม่ได้คิดนะ ส่วนใหญ่เพื่อนผมก็คิดนะ แต่คือคนที่เริ่มคิดจะสร้างปราสาทเนี่ย ก็คือผมเองนะฮะ ก็ <coughs> ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมาก อืม ที่ได้อัดคลิปยาวนี่ก็เพราะว่า มีเรื่องนิดหน่อยนะ อันนี้ก็จะเป็นคุกนะ คุก โอ้โห เสียงมันมาถึงนี่เลยเหรอ ก็อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มนะ อืม นี่ก็เป็นฟาร์มแล้วเราก็มีวิธีนะ เช่นอย่างนี้ อ่ะวางไว้เยอะมาก ทุบเลย อืม ที่ผมต้องวางกันเพราะว่าเป็น ไม่ชอบมีคนมาเกรียนกดเลเวอร์นะก็เลยต้องวางกัน เดี๋ยวมันจะมีปัญหานะ ก็วางกันไว้ เพื่อความปลอดภัยของชีวิต
User joined your channel.
โอ้โตเร็วมากเลยอะ ตังโมขี้เกียจเก็บของเต็ม ให้คนมาโด้ให้ เอ้ยอันนี้ต้องเก็บ อันนี้ต้องเก็บ ยังไงดีทิ้งอะไรดี เฮ้ยโน้ตบ็อกทิ้งไม่ได้
User joined your channel.
ก็ไม่ต้องกลัวเสียงจอมนะครับ เพราะว่าผม ยี่สามอยู่นะแต่ว่าปิดเสียงกันไว้ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวเสียงเพื่อนผมนะ นี่ก็เป็นฟาร์มข้าวนะ ก็ง่ายๆนะก็กดตรงนี้ ที่ไม่เคยมีคนมาโดแล้วนี่หว่า เพราะจำไม่ได้ว่าปิดเอาไว้ นะฮะก็กดตรงนี้ปุ๊บมันก็จะมี มันก็จะมี น้ำออกมาข้าวก็ไหลตามมานะฮะ เป็นระบบง่ายดีไม่ซับซ้อนนะ แต่โชคดีคนโดข้าวมันปลูกข้าวให้ด้วยนะ เย่เย่ ไม่คิดนะก็มีแค่นี้แหละปราสาท อันนี้ก็ทำฟาร์มไมเซลนะ ไม่รู้ใครมาทำไม่รู้ นะ แล้วก็เหมือนเป็น ส่วนของปราสาทที่เป็นเบื้องหลังอะไม่ค่อยมีใครรู้ส่วนนี้ แต่ที่จริงมันมีคนรู้ทุกคนเลยนะแล้วก็มาโดฟาร์มผม
User disconnected from your channel.
ไป อีกแล้ว อันก็ยังไม่รู้จะทำอะไรนะก็ทำห้องไว้ก่อน อันนี้ก็ห้องเก็บของนะฮะ อันนี้ก็เอาขวาเรียม มีปลานะ <laughs> ไม่มีสักตัว แล้วปราสาทก็จะมีทางออกนะ โอเคนะ เฮ้ย ใครมาบุกไมเซลกันแล้ว ก็จะมีทางออก Enter Way out Cave นะ ไกลมากนะฮะ มันเป็นอุโมงค์ก็เลยต้องสร้างโซนสองโซนนะฮะ แล้วก็สิ้นสุดแค่นี้นะ ก็ขอขอบคุณผู้ชมที่ติดตามมาตลอดนะฮะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ มาให้ดูแค่ปราสาทนะฮะ <laughs> เพื่อนผมก็ยังไม่ออนกันนะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ วู้